มาครับทุกคนและนี่คือทาร์ตไข่ครับ
ทาร์ตไข่เนื้อนุ่มๆ สุด creamy แบบนี้ทำง่ายๆ ได้ที่บ้านเลยครับ
โอ้โหโคตรนุ่มเลย
Let's get it ทาร์ตไข่ถือเป็นเมนูที่หลายๆ คนชื่นชอบนะครับ โดยสูตรนี้ผมจะใช้ไข่ไก่เต็มฟอง 1 ใบกับเฉพาะไข่แดงอีก 2 ฟองตีเบาๆ ให้เขาเข้ากันดี ที่ส่วนผสมอื่นๆ เนี่ยจะมีวิปปิ้งครีมน้ำตาลแล้วก็เกลือนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยแล้วก็เกือบลืมฮะใส่กลิ่นวานิลาลงไปด้วยพร้อมกรองเขาผ่านตะแกรงสักรอบหนึ่งเราก็จะได้เนื้อทาร์ตไข่ที่พร้อมใช้งานแล้วครับ ตอนนี้ก็แค่จัดการเทส่วนผสมลงฐานได้เลยฮะ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปอบที่ 200 องศาเป็นเวลา 25 นาทีกัน โน้ตนะครับ เทคนิคหลักๆ ในการทำเมนูนี้เราจะต้องทำทุกอย่างอย่างใจเย็นนะ ส่วนทาร์ตเนี่ยต้องคลายเขาให้หายร้อนดี ไม่งั้นเวลาอบมันก็อาจไม่สุกเป็นไตได้ ส่วนเนื้อไข่ถ้าตอนคนผสมตีแรงไปอบออกมาเขาก็อาจจะแฟบพร้อมหน้าไข่ที่ไม่มันวาว คือมันอาจจะฟังดูจุ๊บจิ๊บวุ่นวายหน่อยนะ แต่ทาร์ตไข่ที่ได้ออกมา มันก็จะสวยงามตามที่เห็นพร้อมกับเนื้อทาร์ตสุด creamy นุ่มละมุนที่ไว้เพื่อนๆไปลองทำกันได้นะครับ
โอ้ยโคตรนุ่มเลยอะทาร์ตไข่สูตรนี้นะครับ คือหน้ามันวาวมีความหยุ่นแล้วแบบหวานกำลังพอดีเลยครับ เอาเป็นว่ามันก็ถือเป็นเมนูง่ายๆที่ไว้เพื่อนๆไปลองทำตามกันได้นะฮะ โชคดีครับ